ก็ต้องสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เราจะมาแบบให้ดูคลิปนะครับคลิปบ้านผมนะครับ ก็แบบ มาเที่ยวได้นะครับ นี่ครับเพราะว่าคลิปแบบนี้มันจะเอาลง YouTube ไม่ได้นะมันจะค้างแล้วก็เด้งเลยนะครับ
ต้องสวัสดีกันด้วยนะคะวันนี้เราจะมากันนะครับ นี่นะครับ
นี่นะครับ
อากาศก็แบบ นี่นะครับฝนก็เริ่มจะตกแล้วนะครับอากาศเย็นมากเลยนะครับ
ก็ลมแบบมีด้วยนะครับ
ก็แบบ อยากมาเล่นนะครับวันนี้ก็แบบบ้านผมนะครับ ผมเล่นอยู่ตรงนี้นะครับ
ไม่โซนนะครับ <laughs> ก็แบบบ้านผมนะครับต้องมาลงเองนะครับ
นี่นะครับ ก็เป็นแบบ อำเภอดอยหล่อนะครับแต่ ไม่มีเวลานะครับไปโรงเรียนผมนะดูฟ้า มืด โอ้โห มืดเลย ลมก็มานะครับเมื่อกี้ ไปตัดผมมานะครับทรงผมเลย เย็ดเข้ เจ๋งอ่ะ
นี่นะ
นี่นะครับแบบมาถ่ายเล่นนะครับ มาถ่ายอากาศของทุกคนหน่อยนะครับอากาศที่นี่หน้าร้อนนะครับร้อนมากด้วยนะครับเลยผมต้องใส่เสื้อกล้ามนะครับ นี่ครับ แบบ รถก็เยอะอยู่นะครับ รถคันใหม่ซื้อมานานแล้วนะครับ 2557 แล้วนะครับ
ก็
แบบไม่ค่อย
อันนี้
ใช้นะครับ
นี่นะครับแบบ อยากถ่ายนะครับว่างมากเลยนะครับ
บันไดด้วย
วันว่างเลยนะครับปิดเทอมนะครับเปิดเทอมจะไม่ว่างหน่อยนะครับ
ครับบ้านก็ไม่ ค่อยใหญ่อะไรหรอกนะครับ
แบบมาถ่ายเล่นๆนะครับแล้วว่างๆผมจะไป
ว้าว นะครับแบบ
อนานับ
เอาไว้มาชมวิวนะครับ
น้ำแม่ปิง
โอ้โหมีสวนด้วย เห็นเสาหรือเปล่า
ซูมได้แค่นี้นะครับก็ซูมมากไม่ได้นะครับ
เสาอะไรไม่รู้นะครับ นี่นะครับก็แบบ นะ ถ้าใครเห็นแบบ บ้านผมแบบนี้นะครับก็แบบมาแวะเข้าบ้านกับผมได้นะครับหรือมาค่ายกับผมได้นะครับ ลงก็ ลงอยากนี่นะครับอันนี้แค่ มาเดินชมบ้านนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ นี่ครับแบบ ตกแล้วเดี๋ยวค่อยเก็บนะครับ ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับลมทุกคนบอกอากาศของบ้านทุกคนกันด้วยนะครับ ทีนี้ลมแรงนะครับลมเนี้ยแรงนิดหนึ่งนะครับ น้ำปิงก็แบบ สวยนะครับ สวยอ่ะ นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับอากาศก็วันนี้ก็ร้อนตอนเย็นนี่ก็เย็นนะครับ บ๊ายบาย
นี่นะครับ ก็แบบนี้เองนะครับ มาเที่ยวกันได้นะครับ อยู่อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็แบบอยู่โรงเรียนวัดสองแควนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็อยู่ชั้นจะขึ้น ป.4 นะครับ อายุ 10 นะครับ น่าจะอายุ 10 นะ เนี่ยครับ โรงเรียนผมไม่มีอนุบาล 3 นะครับ ไม่มีทับด้วยนะครับ แบบโรงเรียนนะครับ ก็แบบโรงเรียนไปนะครับ จบคลิปก่อนนะครับ บ๊ายบาย อากาศบอกอากาศด้วย